เอสวัสดีครับ นี่แล้วเขา
นี่เรามาถึงแล
เอ้อเข้าสู่
ว
Have a gift day วันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
เรามาดูอะไรนะ
มาดู
นางเงือก
เขาเรียกว่า
ที่ไหน
Night Aquarium
ไออควาเรียม
ที่ศูนย์แสดงสัตว์น้ำสัตว์โรงเรียนอ่าอะไรมอบู
ตอนนั้นเราไปโรงแรมตอนนี้เราไปที่นี่แล้ว
ใช่ที่มหาวิทยาลัยบูรพา มันเป็นศูนย์
ที่โรงเรียนที่หนูเรียนแล้ว
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของมอบู
ที่นี่อ่ะโรงเรียนที่หนูเรียนตอนนี้แค่ไปเรียน
ใช่ เขาเปิดวันที่ห้าธันวาถึงวันที่เก้าธันวานะครับไม่รู้คลิปนี้ออนออกไปแล้วอาจจะปิดหมดแล้วก็ได้ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูว่าเขามีอะไรบ้างถ้าเกิดว่า ปีหน้าเขาเปิดเรื่อยๆนะช่วงสงกรานต์ก็เหมือนจะเปิดอีกทีนึงนะ Night Night Aquarium เนี่ยนะครับโอเคตอนนี้เรามายืนที่ซื้อคูปองอยู่นะ เออนี่เป็นเวลาประมาณหกหกโมงครึ่ง นะครับเขาเปิดถึงสี่ทุ่มเลย ตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่ทุ่มโอเคนี่เป็นคณะทัวร์ของเรานะครับ อ๋อใช่
เทพสี่สิบ
คณะทัวร์ของเรานะครับ
อ่าที่เหลือของผู้ใหญ่
นี่ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นอกจากที่จะมีอควาเรียม Night Aquarium แล้วเนาะก็จะมีในรอบๆเขาจะแต่งตกแต่งสวยงามเห็นไหมฮะ มีน้ำพุแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีดนตรีด้วยอ่า ตรงนี้มีดนตรีให้ดูก็จะมีเหมือนเป็นแบบ อ่า stand ให้คนมานั่งดูดนตรีได้ก็แนวแบบว่าชิลๆนะแจ๊สชิลๆนะครับ
พี่เทมเขาไปไหนแล้ว
เขาบอกว่าคนเยอะเหมือนกันนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนปรากฏว่าคนเยอะมากดูดิ เข้าแถวเต็มเลยนะครับ คนที่ไม่ใช่มีลูกมีหลานมีเด็กน้อยก็มากันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปเข้ากันดีกว่า เมื่อกี้เราซื้อบัตรกันแล้วเรียบร้อยตรงเมื่อกี้เนาะ นี่ตรงนี้มีตุ๊กตาน่าจะเป็นปลาวาฬ อ่าโครงกระดูกวาฬไม่ใช่ตุ๊กตาโครงกระดูกวาฬบูด้านะครับ นี่ตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหม วาฬบูด้าของจริงนะ ของจริงเปล่าไม่รู้ว่ะ <laughs> น่าจะเป็นของจริงนะมั้ง เออมาจัดแสดงอยู่นะครับอยู่ตรงนี้อ่า ข้างนอกก็ประมาณนี้นะ มีอาหารขายน้ำเนิ้ม ลูกชุงลูกชิ้นนี่หน่อย โอเค เข้าแล้ว นี่พิพิธภัณฑ์สารเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม
น้องก้อยเข้ามาไหม น้องก้อยเข้ามาไหม
เข้ามาแล้ว ก็จริงๆกลางวันก็จะประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่ากลางวันเนี่ยไฟจะสว่างกว่านี้นะกลางคืนสิ่งที่ต่างกับตอนวันคือเป็น lighting lighting ที่เขาแบบเนี่ยใส่สี ใส่อะไรมาเพื่อให้มันแบบแตกต่างกับตอนกลางวันหน่อยนึงให้มันดูสวยงาม เห็นอะไรไหมลูก นี่นี่ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เคยเห็นอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยอย่ามันให้จุ่มน้ำ
นี่อะไรแมงกะพรุน
อะไรอ่ะ แมงกะพรุน
Jellyfish
อันนี้ตายอ่ะ อันนี้ของจริง
อันนี้ไงตัวที่อันตรายไงลูกแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกส
อะไรนะ
ตัวนี้อันตรายโดนแล้วตายได้นะตัวนี้
ฮะทำไมอ่ะ ตัวนี้ด้วยไหม
พิษพิษมันแรง
อะไรนะ
พิษมันแรงมันมี poison อยู่
ตัวนี้ด้วยไหม อันนี้
อันนี้ไม่มีอันนี้มีนี่
อันนี้อ่ะ
เรือรบโปรตุเกส
อันนี้อ่ะ โอ้ยดูน่ากลัว
อันนี้มันเป็นคันๆเฉยๆ
แล้ว อันนู้น
ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเขาน่าจะเปิดไฟเพดานเนาะแต่พอกลางคืนเนี่ยเขาไม่เปิดไฟติดเป็น black light ติดเป็นไอตัวอะไรไฟ floor floor light นะ upper light ทำให้ดูแบบเป็น night นิดนึง
นี่อันนี้มีพิษไหมอ่ะ
นี่ มีลูก
เหรอ
นี่ย่าดูตรงนี้ดิโอ้เต็มเลย
อันนี้ไม่มีพิษไหมพ่ออันนี้
มีลูก
มีเหรอ
ใช่
อันนี้มีพิษใช่ไหม
ใช่
อันนี้มีพิษไหมอ่ะ
มีลูก
อันไหนที่ไม่มีพิษ คือมันต้องดึงสายออก ถ้ามันดึงสายออกแสดงว่ามันไม่มีพิษใช่ไหมอันที่ไม่มีพิษ
ใช่ ใช่อ่ะถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง น้องเทม
ยิ้มหน่อยค่ะเข้ากล้องค่ะ
<laughs>
อ้าวเป็นปลาไปหนึ่งคนแล้วค่ะ
เทมบอกว่า
ไปพายพายย่าเดินกันไป
ลุงนุกไปไหนมีกล้องติดตัวไปตลอด <laughs> ตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้ว ต้องลงไปนี่ป่ะย่าดูสิ เนี่ยยืนตรงนี้แล้วถ่ายรูป
ดูนี่สวยไหม
นี่เห็นไหมเขามีการฉายพื้นให้เป็นรูปปลาด้วย
เพชรแปลงร่างเป็นปลาเหรอคะเอาไปเข้ากล้องก่อน
มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ก็ได้ลูกนี่ อยู่ในกล้องมันเห็นอยู่ นี่มองมองมองที่นักกิฟ
ยิ้มหน่อยค่ะใครยิ้มหวานสุดคะ
มีปลาด้วยอ่ะ ว้าว โอ้ คนเยอะ
เหมือนนี่เลยปลาเห็ดโคนที่ยายทอดให้กินเนี่ย
ลุงนุ๊กรู้ยังว่าเอากล้อง
เสียเลย
เหมือนไหม
มานะ
เสียเลย
ตกใจ ก็คือใช่ปลาเห็ดโคนเหรอเนี่ย
ถ่ายที่ถ่าย เขาเรียกว่าปลาอะไรก็ปลาเห็ดโคน
ใช่จริงด้วยพี่เทม เนี่ยคือปลาปลาที่หนูชอบกินอ่ะ
จริงไหม
เนี่ยปลาเห็ดโคนเนี่ย
ทอดกระเทียมอร่อยเลยเนี่ย
ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมที่หนูกิน
จริงไหม
ไอ้ย่าชอบกินด้วย
นี่ไงปลาเห็ดโคน
เออปลาอ้าวใช่จริง นี่ไงเทมปลาเห็ดโคนจริง เห็นไหมปลาเห็นคน
เหมือนได้กินทอดกระเทียมเลยลูก
มีหน้าทำไมเหมือนใช่ไหม
อันนี้กินนะอันนี้กินข้าว
กินได้เหรอ กินไม่ได้กลางคืนน่ะถ่ายยากเพราะว่าเขาเปิดไฟแบบ
ปลาหมอสี
uplight แล้วก็เป็นไฟ สีสีอ่ะทำให้เวลาเราถ่ายรูปมาเนี่ยไหมดูในเนี้ย white balance เสียหมดนะฮะ แต่มันก็ได้ความสวยไปอีกแบบนึง แต่ถ่ายรูปยาก ไอ้ย่านี่ไงปลาดีโม่ลูก นี่
นีโม ปลานีโมหนูชอบปลานีโม หนูชอบอ่ะปลานีโม
วิ่งหนีเลยตอนถ่าย
อ่ะมีอันนึงหลบอยู่ในถ้ำอ่ะ มันเป็นสีดำด้วยอ่ะปลานี
อ่าย่ามาถ่ายรูปกับปลานิโม่เลยเทมด้วยอ่ะ หนึ่งสองสาม แคบ โอ้
โอ้ สีเทพ
ลึกเข้าไปข้างในเลย
จับได้ไหมอ่ะจับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้สิ
มันอยู่ลึก
ไม่ใช่มันคือมันคือกลาสอ่ะใช่
มันกลาส
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
มันมีโซนใหม่ บอกโชว์นางเงือกมันมีอยู่ ที่โซนใหม่เพราะเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นโซนเก่า ก็คือตึกเก่าอันนี้ไม่มีตึกโซนใหม่ทำใหม่เนาะแล้วมีโชว์นางเงือกที่โซนใหม่ ไม่รู้ทันหรือเปล่าเพราะว่า มันเลยเวลาโชว์มาสิบนาทีแล้ว นี่ตัวอะไรหอยเหรอ
แล้วแต่
มันเป็นอะไรอ่ะตัวนี้มันเป็น
ขี้เปล่าขี้
เอ้ยไม่ใช่
ใครใครขี้ลงไปหรือเปล่า
ปิงเลปลากระเบนเนี่ยนะ
โอ้ ย
ปิงทะเล นี่ปลากระเบนลูก
หนูหนูเห็น starfish ดูสิ
เออนั่น starfish
แล้วก็หนูก็เห็นอันนี้เหมือนกันอ่ะ นี่ย่าดูนี่ปลากระเบน แต่ข้างหลังอะแหลมมากเลย
เออ นี่ปลากระเบนเต็มเลยลูก
โอ้โห
starfish
starfish ก็เต็มโอ้ยตัวอะไรอ่ะเห็นแล้วแบบ
ปิงทะเลเขาเรียกว่าปลิงทะเลลูกโอ้ตู้นี้ปลาเยอะ
ร้อนหนูเห็นแล้วแบบ
ปลานีโม่นั่นเลย โอ้ตู้นี้เด็กน่าจะชอบนะ มีแต่ปลาสวยๆ
เป็นไงลูก
นี่ไงเพื่อนเห็นไหมเพื่อนนีโม่ไหมตัวเนี้ย นั่งได้นั่งได้
ซ้ายอ่ะ
อ่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บหนึ่งสอง หนึ่งสองสามจุ๊บ อ่า
ทำไมต้องมีอันนี้ด้วย
เดินมาก็จะเจอตู้ปลานี้
แต่ทำไมต้องมีมันยังไม่มีปกติมันชอบมี มันต้องเป็นพาร์ตี้แล้ว ใช่ นี่พ่อหนูเจอ disco ball
อ๋อ
ถ้ามันเป็น disco ball มันต้องเป็นพาร์ตี้แล้วอ่ะ
ใช่ แต่ไม่มีไฟอ่ะไม่เปิดไฟ
ย่าเรียกคิดว่าตัว control ไหม ว่านะ เรียกคิดว่าที่ ว่า
โอ้
ป๊าป๊าขอเล่น
นี่นี่นี่กล้องนี้
ถ่ายรูปรอตรงนี้ได้เลยนะคะ
เกมกับเกมพร้อมกันไหมหรือจะทีละคน อ่ะพร้อมกันไป
ไป
อ่ะเข้าไปใครอยากกอดพี่นางเงือกบ้าง
พ่ออยากกอด
โทษนะ อย่าเหยียบปลาอ่ะนี่เนาะ อ่ะมองกล้องทางนี้มองกล้องนี้หนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสอง
นี่ย่ามาดูนี่ ตู้ใหญ่เลย มันอยู่ตรงขอบหน่อยนะ ใช่ นี่เห็นไหมข้างบนก็มีหลบหายใจอยู่ นี่เห็นไหมมาแล้วนี่ เขาทักทายคนอยู่ เออหายใจอยู่ มีมีเวลาบอกด้วย นี่ยายเห็นนางเงือกไหมเขาหายใจอยู่เห็นไหม มีนาทีบอกด้วย เห็นไหมสองตัวสองตัวเลยเห็นไหม
เวลาบอกว่าอะไร
บอกว่าเดี๋ยวจะเสร็จแล้วอยู่นานไปเขาก็หายใจไม่ออก ออกมาพักเหนื่อยข้างนอก คนเยอะจริงๆ
ไม่ไหว
อืมเดินออกจากอุโมงค์มาก็จะมาอยู่ข้างนอกอ่ะเป็นพวก souvenir และร้านค้านิดๆหน่อยๆ มาพักเหนื่อยแล้วรอรอพักพวกกันก่อนพักพวกเดินอยู่ข้างในตอนนี้ก็หลุดออกมาจากฝูงชนแล้วนะครับ นะ Night Aquarium วันนี้น่าจะเป็นวันแรกที่เปิดนะเปิดให้มาเที่ยวกันครับซึ่งตรงๆเนี่ยการจัดการระบบต่างๆยังไม่ค่อยดีเลยนะครับ <coughs> เหมือนว่า คนมาเยอะมากเกินกว่าที่เขาจะคิดไว้นะ เยอะจนกระทั่งแบบเออถ้ามันเกิดอันตรายอะไรขึ้นมาเช่นอ่ะ ไฟไหม้อะไรขึ้นมาเกิดเหตุการณ์ร้ายเนี่ย ออกไม่ได้เลยแล้วก็มันมีทางออกทางเดียวแคบๆ คิดว่าวันอื่นน่าต้องจัดการให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ออกซิเจนก็น้อย มันมีคนเป็นลมด้วยนะครับก็นี่แหละ น่าจะต้องจัดการให้ดีกว่านี้เนาะ นี่เราเดินกำลังเดินออกแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับ
ในร้านข้าวต้มอ่ะ
เดี๋ยวพ่อพาไป
ไม่อยากกิน
โอเค
ข้าวแล้วก็
Happy Have a gift day วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย